สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัธรนันท์ สุทธิรักษ์ รหัสนักศึกษา 6507277 ฝึกงานที่บริษัท เอเชีย กราวด์ เซอร์วิส ฝึกงานตั้งแต่ 12 พฤษภาคม ถึง 18 กรกฎาคม ตำแหน่งที่ทำเป็นตำแหน่ง Customer Service นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าประสบการณ์การฝึกงานที่เคยผ่านมาค่ะ เริ่มจากลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายก่อนเลยนะคะ งานหลักๆที่ได้รับก็คือทำเอกสารเรียกเก็บค่าใช้จ่ายของลูกค้า แล้วก็ต้นทุนของคลังสินค้าทั้งในส่วนของ Import และ Export ค่ะ นอกจากนี้ก็มีการสรุปงานค่าใช้จ่ายประจำเดือน แล้วก็ทำเอกสารคำร้องในการย้ายสินค้าไปยังสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ วิธีการทำงานนะคะก็คือเริ่มจากการตรวจสอบเอกสารหรือว่าใบเสร็จต่างๆ จากลูกค้าและกรมศุลกากร รวมถึงต้นทุนของคลังสินค้า จากนั้นก็นำข้อมูลมากรอกลงในโปรแกรมของบริษัทค่ะ ในบางงานที่ต้องมีการจำแนกค่าใช้จ่ายตามบริษัทของลูกค้า แล้วก็ดูตามน้ำหนักสินค้าเพิ่มเติม ก็ต้องทำการรีเช็คอีกรอบค่ะ เพื่อให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน ปัญหาที่เจอในช่วงแรกนะคะ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่นจำชื่อบริษัทลูกค้าไม่ค่อยได้ หรือว่าบางครั้งก็สับสนเรื่องการแยกค่าใช้จ่าย แยกต้นทุน แต่ว่าพอได้ทำฝึกบ่อยๆ ก็เริ่มคล่องขึ้นค่ะ นอกเหนือจากงานปัญหาอื่นๆที่เจอก็อย่างเช่นร้านอาหารที่อยู่ค่อนข้างไกลค่ะ แล้วก็การนั่งทำงานนานๆ จนทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยค่ะ ดิฉันก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาเบาะรองนั่งมานั่งเอง แล้วก็ขออนุญาตออกไปช่วยแผนกอื่นบ้าง จะได้มีโอกาสได้ขยับร่างกายค่ะ ข้อบกพร่องของตัวเองระหว่างการฝึกงานนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมาสายค่ะ เพราะว่าคำนวณเวลาการเดินทางด้วยรถสาธารณะผิด วิธีแก้ก็คือ ออกจากที่พักเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ตรวจสอบเวลาใหม่ให้แน่นอนค่ะ อีกเรื่องก็คือเรื่องการจำเกณฑ์การเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่ละบริษัท บางครั้งก็ยังจำไม่ได้ก็เลยแก้ด้วยการถามพี่ผู้ดูแลค่ะ แล้วก็จดใส่โน้ตไว้เพื่อทบทวนเวลาว่างค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานครั้งนี้ ดิฉันได้เรียนรู้ระบบการทำงานของคลังสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งแต่การรับสินค้ามาจนถึงการส่งถึงมือลูกค้าค่ะ ได้เข้าใจว่าทำไมต้นทุนแต่ละส่วนถึงต่างกัน แล้วน้ำหนักของสินค้ามีผลต่อค่าบริการอย่างไร นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้คำศัพท์เฉพาะทางด้านโลจิสติกส์เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องคนค่ะดิฉันได้เรียนรู้วิธีการเข้าหาคนอื่น กล้าที่จะถามในสิ่งที่ไม่รู้และรู้จักมารยาทในการทำงานกับผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานมากขึ้นค่ะ ข้อเสนอแนะสำหรับรุ่นต่อไปก็คือ เรื่องมารยาทเล็กๆน้อยๆค่ะ เช่นการทักทายผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม การช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่ต้องรอให้เขาร้องขอก่อนก็เป็นการทำให้บรรยากาศการทำงานดีขึ้นค่ะ ข้อดีของการฝึกงานที่นี่นะคะ อย่างหนึ่งก็คือ สภาพแวดล้อมไม่ค่อยวุ่นวายมากค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ฝึกงานอยู่ในพื้นที่ของสนามบิน เป็นแอเรียค่อนข้างใหญ่ทำให้ โดยรอบไม่มีอะไรวุ่นวายค่ะ บรรยากาศในออฟฟิศก็อบอุ่น ทุกคนสนิทกัน ส่วนข้อจำกัดก็คือร้านอาหารค่อนข้างไกลค่ะทำให้หากิน ยากนิดหน่อย สุดท้ายความประทับใจนะคะก็คือ เพื่อนๆร่วมงานแล้วก็พี่ๆที่บริษัทค่ะ ทุกคนยินดีสอนงานไม่เคยดุหรือว่าใช้คำพูดรุนแรงเลย เขาจะค่อยๆอธิบายค่ะ แล้วก็ ใจดีด้วยตลอดไม่ว่าจะเป็น เรื่องอื่นที่นอกเหนือจากเรื่องงาน พี่ๆก็ คอยถามไถ่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้รับก็คือ ทั้งความรู้ทางด้าน การขนส่ง ที่ได้ไปฝึกมา แล้วก็มิตรภาพดีๆ ที่เกิดขึ้นจากการฝึกงานครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ฝึกงานครั้งแรกที่ทั้งน่าประทับใจและมีคุณค่าอย่างมากในการนำไปใช้วางแผนอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ